สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เออมีน้องๆเขา request มาเรื่องพัดลมนะครับ พี่เคยทำคลิปกังหันลมไปแล้วนะทุกคนนะ เออสอนทำกังหันลมไปละ แต่ว่าเออน้องๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เออวันนี้พี่ก็เลยจะมาสอนแบบช้าๆชัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนนะ ทุกคนจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ อ่ะอันดับแรกเลยนะทุกคนนะ เราจะทำให้อะไรหมุนๆนะครับ เราก็จะต้องมีมอเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะทุกคนนะหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือมอเตอร์นะทุกคนนะ เราสามารถเอาวางไว้บนพื้นแบบนี้ได้นะครับ เออแบบนี้ได้ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาบล็อกเอาอะไรนะครับ วางไว้ข้างบนนะครับ พอเราจ่ายกระแสไฟเข้าไปนะทุกคนนะ มันก็จะหมุนนะครับ เออ เห็นไหม มันก็จะหมุนนะครับ นะแต่ถ้าเราไปคลิกตรงนี้มันก็จะปรับได้นะครับ ว่าให้มันหมุนแค่ครึ่งเดียวนะครับ หรือว่าให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้มันก็จะหมุนแค่ครึ่งเดียวแล้วก็หยุดนะครับ พอปิดไฟมันก็จะหมุนกลับเห็นไหม แต่ถ้าเราปรับให้มันเป็นวงเลยแบบนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เวลาอยากจะให้มันกลับด้านนะครับ เราก็ใช้ประแจนะทุกคนนะ ให้ใช้ประแจตัวนี้นะครับ เคาะมาหนึ่งทีนะครับ มันก็จะกลับด้านนะทุกคนนะ ลูกศรอาจจะไม่ตรงนะครับ เออ พยายามจำจำเอานะครับ มันจะสวนมันจะสวนทางกับลูกศรนะเออ มันจะหมุนสวนทางกับลูกศรนะครับ อย่างเนี้ยลูกศรบอกหมุนขวาแต่จริงๆว่าหมุนหมุนซ้ายนะครับ เห็นไหมอืม ลูกศรมันหลอกนะครับ อ่า เราก็ปิดไฟได้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าใครอยากจะปรับความเร็วนะครับ ทุกคนครับ อยากจะปรับความเร็ว บางทีอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มันหมุนเร็วไปนะครับ เออ นี่พี่ก็สั่งให้มันหมุนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามันหมุนเร็วไปนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะทุกคนนะ blocker นะครับ celestium blocker นะครับ เอาไว้ใช้ลดพลังงานของกระแสไฟลงนะทุกคนนะเนี่ย พอพี่เอาวางไปปุ๊บนะครับ อ่า ปิดนะครับ แล้วเปิดมาอีกทีนึงครับ เห็นไหมมันจะหมุนช้าลง เห็นไหมครับ เออ นี่คือวาง blocker หนึ่งอันจะหมุนช้าอย่างนี้นะ ถ้าอยากให้หมุนเร็วก็สามารถปรับขีด blocker ได้นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตามกำลังของกระแสไฟนะทุกคนนะ อ่า หรือถ้าพี่แบบปรับใส่เข้าไปสองตัวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็พอสั่งหมุนครับ เห็นไหม มันก็จะค่อยๆหมุนแบบช้ามากๆนะครับ หมุนช้ามากๆ เอ่อ นี่ก็ใครจะเอาเร็วเอาช้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกระแสไฟตรงนี้นะว่าจะเอาแบบเต็มแรงเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเต็มแรงเลยเนี่ย มันก็จะหมุนเร็วแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เออ หมุนเร็วแบบนี้ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราใส่ใบพัดนะครับ ทุกคนครับ ใส่ใบพัดลงไปนะ ซึ่งพี่แนะนำเลยนะครับว่าให้วางอย่างน้อยเป็น half stack นะครับทุกคนครับ เออถ้าวางเป็น stack แบบเนี้ยหนึ่งส่วนสี่อย่างเงี้ยมันชอบมี bug เวลามันจะหมุนแล้วมันจะแตกออกจากกันแล้วมันก็จะช็อตนะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยให้วางเป็น half stack นะครับก็คือสองชั้นแบบนี้นะอย่างน้อยก็คือครึ่งบล็อกนะครับเออเท่าที่ลองมาเนี่ยถ้าเป็นครึ่งบล็อกจะไม่ค่อย bug นะครับเนี่ยมันจะหมุนได้นะครับ โดยที่ไม่แตกออกนะทุกคนนะ ดูอันนี้นะครับพี่จะยกตัวอย่างนะทุกคนนะว่าปกติมันก็จะหมุนได้นะครับ ต่อให้เราทำแขนยาวยังไงมันก็หมุนได้นะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราแบบไปเผลอนะครับทำมันแบบติดกับพื้นนะทุกคนนะอย่างสมมุติว่าเรามีหลังคาหรือว่าเพดานหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผนังบ้านออกมาอย่างเงี้ยเออทำให้มันเชื่อมติดกันแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะติดเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ถ้าหากเราเปิดสวิตช์มันจะช็อตเลยนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมเพราะมันไปติดกับผนังนะครับเออไอของวงจรที่มันเคลื่อนไหวได้ ต้องระวังครับอย่าให้มันติดอย่างนี้นะทุกคนนะ ถ้ามันติดแล้วทำยังไงครับ เราปิดสวิตช์ก่อนนะครับพอปิดสวิตช์เนี่ยมันจะยังช็อตอยู่ไหมเราต้องทุบมอเตอร์ออกนะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทุบมอเตอร์ออกมันยังไม่หยุดนะครับ เราจะต้องทุบของที่อยู่รอบๆนะทุกคนนะอะไรที่มันบังแล้วไม่ให้มันหมุนไม่ได้เนี่ย ก็คือเราต้องขุดดินขุดอะไรทิ้งให้หมดเลยนะครับ แต่อันนี้โชคดีว่าเราทุบมอเตอร์ออกแล้วมันหายนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเจอปัญหาอย่างเงี้ย เราจะแก้ไขยังไงนะครับ ทุกคนครับวิธีการก็คือมีวิธีเดิมนะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนบล็อกที่ตัวของ ใบพัดเนี่ยนะครับเออหรือว่าอะไรก็ตามที่เราทำให้มันหมุนๆเนี่ยมาชิดนะครับ ตรงนี้เราไม่อยากให้มันชิดครับ เราเอาบล็อกธรรมชาติวางนะทุกคนนะเออสีนี้อาจจะไม่สวยนะครับ เราก็จะใช้เป็น บล็อกหินนะครับ มาตรฐานเราหรือบล็อกฮอลลัสอะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็นพวกบล็อกที่เขียนว่า terreal นะครับ หรือว่าบล็อกธรรมชาตินะครับ พวกนี้มันจะไม่มีผลนะครับ เออกับการเป็นแท่งแม่เหล็กนะครับ มันก็จะรอดพ้นไปได้นะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมเพราะว่าตัวของบล็อกธรรมชาติมันจะไม่ติดไปกับตัวของใบพัดนะครับ เออ มันก็เลยทำให้มันไม่เกิดการช็อตนะ แล้วก็ตัวใบพัดมันก็จะหมุนดีนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ พี่จะวางของไว้ในบ้านนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นการวางนะครับ เราก็ต้องดูให้ดีครับ อย่าไปวางชิดผนังแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เราต้องวางห่างออกมาหนึ่งช่องนะครับ พี่ก็จะซ่อนตัวของมอเตอร์ไว้ใต้ดินแบบนี้นะครับ ห่างออกมาหนึ่งช่องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะ ใส่โมเดลอะไรก็ตามนะครับ ที่เราอยากเอามาทำให้มันหมุนๆเนี่ย ลงไปนะครับ ตัวอย่างนะครับพี่จะทำตัวของตุ๊กตาหิมะหมุนนะครับ พี่เอาตุ๊กตาหิมะมาวางไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วนะครับ พี่ก็หาทางเดินกระแสไฟเข้าไปนะทุกคนนะ ตัวมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวมอเตอร์อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะวางตัวของ กระแสไฟไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นไปหาตัวมอเตอร์นะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็ เอา beamer นะครับ จ่ายกระแสไฟไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาขอห่างออกมานิดนึงนะครับ เผื่อพี่จะปรับความเร็วเนาะ อ่าแล้วก็เปิดกระแสไฟไว้อย่างนี้ครับ เห็นไหม ตัวของตุ๊กตาหิมะก็จะหมุน หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนอย่างรวดเร็ว โอ้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วไปนะครับ เร็วไปเราก็มาปิดไฟก่อนนะครับ ต้องปิดไฟก่อนนะทุกคนนะ ถ้าเราไม่ปิดไฟก่อนมันจะไม่เอฟเฟกต์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวบล็อกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าถ้าวางไม่ได้ก็ทุบออกก่อนนะครับ แล้วค่อยวางตัวนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เปิดกระแสไฟให้นะครับ อ่า นี่ทีนี้ตัวของตุ๊กตาหิมะพี่ก็จะค่อยๆ หมุนไปอย่างช้าๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาวางไว้หน้าร้านขายของหรือว่าหน้าห้างอะไรเงี้ย มันก็จะดูสวยมากนะครับ เออ แล้วเราก็ซ่อนวงจรไฟฟ้าไว้ข้างใต้ดินไปเลยนะทุกคนนะ ที่เหลือเราก็ เราก็จะซ่อนวงจรไว้เลยนะครับ แบบนี้นะทุกคนนะ นี่เห็นไหมตุ๊กตาหิมะเราก็จะค่อยๆหมุนนะครับ แบบสวยงามนะครับ แบบสวยงามอยู่ในบ้านแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเนี่ยคือเราจะต้องแบบห่างผนังเลยนะ อย่าให้มันชิดผนังนะครับ ชิดผนังปุ๊บคือช็อตนะครับ ทุกคนครับช็อต อ่ะทีนี้หรืออย่างบนเพดานนะครับ บนเพดานเราอยากได้ตัวของ พัดลมใช่ไหมทุกคนพัดลม พี่ก็จะเอาตัวของนี่นะครับมอเตอร์นะครับ วางให้ได้นะครับ วางให้มันหันหน้ามาด้านนี้นะทุกคนนะแล้วก็อาจจะแบบมีอะไรมาวางไว้ตรงนี้สักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็วางมอเตอร์ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะวางบล็อกออกมานะทุกคนนะอ่าเอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ ชึบนะครับอ่าทีนี้เนี่ยไอตัวบล็อกเนี่ยมันจะหมุนหมุนนะครับ แต่เวลาเราวางใบพัดนะทุกคนนะอย่าเพิ่งรีบวางตรงนี้นะครับ ถ้าเราวางในช่วงเนี้ยมันก็จะติดกับตัวของเพดานนะครับเออหรือใครจะทำเป็น half stack วางก็ตามนะด้วยความที่มันอยู่ในขอบข่ายของบล็อกเดียวกันนะครับ มันก็จะติดกับผนังด้านบนนะทุกคนนะเออติดกับเพดานนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่ามันจะช็อตนะทุกคนนะเออเพราะฉะนั้นเราต้องวางยื่นออกมาอีกหนึ่งอันแบบนี้นะครับเออวางยื่นออกมาอีกหนึ่งอันแบบนี้นะเป็นสองบล็อกนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยต่อใบพัดที่บล็อกที่สองตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ทำเพดานก็ทำกว้างๆนิดนึงนะทุกคนนะทำกว้างๆนิดนึงเผื่อที่เราจะเอามาวางใบพัดนะครับ อ่าดูนะพี่ก็จะวางเป็นใบพัดสีขาวนะครับเออวางแล้วก็ให้มันอยู่ในขอบข่ายของบล็อกล่างนะครับอย่าให้มันอยู่ในขอบข่ายของบล็อกบนนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็วางเป็น half stack นะครับต้องเป็นครึ่งบล็อกนะครับ ทุกคนครับถ้าเป็นบล็อกเดี่ยวอ่ะมันจะชอบช็อตนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำให้ทุกคนดูนะว่า บางครั้งบางทีมันมันเด้งออกจริงๆนะครับ มันเด้งออกจากกันนะ เสร็จแล้วด้านบนนะครับ ด้านบนเราก็จะซ่อนวงจรไว้ใช่ไหมทุกคนเออนี่คือตูด เราต้องใช้ repeater วางเพื่อปล่อยกระแสไฟลงข้างล่างนะครับ เวลาจะโค้งลง เออ มันก็จะมีปัญหาตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วก็ ปล่อยกระแสไฟเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เช็คดูไอ้ตรงลายตัวของนี้ให้ดีนะทุกคนนะให้มันเป็นหมุนตลอดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สั่งเปิดนะครับ อ่ะ อันนี้หมุนได้นะทุกคนนะหมุนได้นะครับใบพัดไม่แตกจากกันนะครับเออใบพัดไม่แตกจากกันนี่ถือว่าโชคดีนะเออโชคดีนี่ใส่บางๆชั้นเดียวนะครับ ก็ยังถือว่าหมุนได้อยู่นะหมุนได้อยู่ อ่ะปิดก่อนนะครับปิดก่อน เออแต่ถ้าเป็นบางชั้นเดียวแล้วหมุนได้เงี้ยเราก็เอาไอ้ที่ใส่น่ะแล้วก็ แค่ประมาณอย่างเงี้ยก็ดูสวยแล้วนะเออก็ดูสวยแล้วนะหรือว่า วางเป็นสีอื่นนะครับเพื่อให้มันดูมีความเป็นกระดุมขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ เออ เงี้ยเออก็ดูเป็นใบพัดแล้วนะดูเป็นใบพัดแล้วนะแล้วพอเราสั่งเปิดนะครับ นี่มันก็จะหมุนหมุนหมุนไปนะเป็นพัดลมติดเพดานนะครับที่หลายๆคนถามหานะที่หลายๆคนถามหาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเร็วสุดแล้วนะเร็วสุดแล้วนะเออนี่คือเร็วสุดละความเร็วมอเตอร์มันได้เท่านี้นะครับแต่ถ้าถามพี่จริงๆอ่ะถ้าพี่แนะนำนะทุกคนนะ พี่แนะนำว่าควรวางเป็น half stack นะครับแบบนี้นะครับ อืมแบบนี้นะครับเออส่วนกระดุมเนี่ยอาจจะเอาเลยไปแค่บล็อกเดียวหรือยังไงก็ได้นะทุกคนนะหรือจะทำ อ่าเป็นทั้งบล็อกก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับเออเงี้ยถ้าเป็น half stack นะครับก็คือครึ่งบล็อกแบบนี้อันนี้ชัวร์กว่ามันจะไม่แยกออกจากตัวของมอเตอร์แน่นอนนะครับมันจะไม่แยกออกจากมอเตอร์แน่นอน อ่าแล้วเราก็สั่งหมุนได้นะครับสั่งหมุนได้ เห็นไหม ก็จะมีใบพัดนะครับที่หมุนอยู่นะทุกคนนะเออมีใบพัดที่หมุนอยู่แล้วก็มีตัวของตุ๊กตานะครับที่ค่อยๆหมุนโคจรไปนะครับ ค่อยๆหมุนโคจรไป บางคนอาจจะคิดว่าไอตัว มอเตอร์เนี่ย เราเอาบล็อกอื่นวางได้ไหมพี่นะครับอย่างสมมติว่าพี่เอาบล็อกอันเนี้ยวางนะครับ เออตัวของโคมไฟระย้านะทุกคนนะ แต่ปรากฏว่าหมุนไม่ได้นะครับ เออปรากฏว่าหมุนไม่ได้ เอออันนี้ก็แม่สรุปไม่มีตรรกะอะไรเลยนะเช็คเอาแล้วกันนะครับบล็อกไหนเอามาวางแล้วหมุนได้บล็อกไหนเอาวางแล้วหมุนไม่ได้นะครับหรือว่าถ้าพี่ต่อออกมานะครับหนึ่งบล็อกแบบนี้นะ เออถ้าต่อมาหนึ่งบล็อกแบบนี้ถึงจะหมุนได้นะครับเหมือนกับว่ามันต้องใช้บล็อกเต็มอ่ะต่อกับตัวของมอเตอร์อ่ะแล้วมันถึงจะหมุนได้นะครับถ้าพี่เอาแบบบล็อกเต็มนะครับวางล้อมรอบมันไว้แบบนี้นะทุกคนนะเพื่อซ่อนไว้บนเพดานนะครับ เออแล้วเราจะได้เอาโคมระย้าวางซ่อนไว้บนเพดานได้เนี่ย เออมันก็จะต้องทำแบบนี้ครับแล้วมันก็จะหมุนทั้งเพดานแบบเนี้ยมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะแต่อย่างน้อยมันจะหมุนโคมระย้านี้ได้นะครับอืม ยกตัวอย่างนะทุกคนนะพี่จะเอาโคมระย้านะครับมาวางตรงนี้แล้วให้มันหมุนอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ พี่ก็จะต้อง นะครับทุกคนครับเอาตัวของ บล็อกมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะวางยัดเข้าไปข้างในแบบนี้นะทุกคนนะให้มันสูงกว่าเพดานหนึ่งบล็อกนะครับ แบบนี้นะครับเออสูงกว่าเพดานหนึ่งบล็อกนะ เสร็จแล้วรอบๆนะครับ เราก็จะต้องเอาบล็อกที่เป็นบล็อกธรรมชาติวางนะครับ เออ พี่ก็ใช้บล็อกหินเรียบวางก็ได้นะครับ ทุกคนครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกหินลายแบบนี้ไม่ได้นะหินลายนี่ไม่ใช่บล็อกธรรมชาตินะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตรงกลางนะครับ พี่ก็ใช้เป็นบล็อกหินลายก็ได้ละ แบบนี้นะครับ แล้วพี่ก็เอาโคมระย้าวางไว้นะทุกคนนะแบบนี้นะครับ พี่ก็จะเติมไฟเข้าไปนะทุกคนนะ แต่พี่ก็จะทำให้มันช้านะครับทำให้มันช้าหน่อย แบบนี้นะทุกคนนะ ปรับระดับให้ช้าที่สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดนะครับทุกคนครับ อ่าพอเรามาดูเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าโคมระย้าก็จะค่อยๆหมุนแล้วครับ <laughs> เออมันจะค่อยๆหมุนละแต่มันไม่ได้หมุนแค่โคมระย้านะ เราเราต้องหมุนทั้งเพดานแบบนี้นะครับ เออเพราะว่าถ้าเอาโคมระย้าต่อกับมอเตอร์เลยเนี่ย เหมือนกับตัวเนี้ย มันจะทำไม่ได้นะครับ มันจะทำไม่ได้ มันก็เลยต้องหมุนทั้งเพดานแบบนี้นะทุกคนนะ เออ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ แต่อย่าลืมว่าต้องเอาบล็อกธรรมชาตินะครับ วางล้อมรอบนะครับ วางล้อมรอบแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะติดเพดานนะทุกคนมันจะติดเพดานแล้วก็ช็อตไปหมดนะครับ ทั้งบ้านทั้งหลังนะ จะได้ลบบ้านทั้งหลังออกอ่ะ เออ ถ้าทำผิดพลาดนะครับ เล่นกับมอเตอร์นะ เราสามารถลองได้นะครับว่า เออเอาอะไรมาวางบนมอเตอร์ แล้วก็มันจะได้หมุนหมุนดีนะครับ อย่างเนี้ยพี่เอาตัวของบล็อกรั้วนะครับ มาวางนะครับ เนี่ย มันก็ไม่หมุนเห็นไหมทุกคน เออ มันก็ไม่หมุน บล็อกธรรมชาตินะครับ บล็อกธรรมชาติก็คือจะไม่หมุนนะครับ จะไม่หมุน หรือจะเป็นท่อนไม้แบบนี้นะครับ เออ ท่อนไม้แบบนี้ อ่า ถ้าท่อนไม้แบบนี้หมุนได้นะ ถ้าใครอยากได้แกนสวยๆนะครับ เออ ใช้บล็อกไม้ที่เป็นไม้แบบท่อนแบบนี้ใช้ได้นะครับ บล็อกไม้ที่เป็นท่อนแบบนี้ใช้ได้นะ นี่นะครับ หมุนสวยดีอยู่นะครับ หมุนสวยดีอยู่ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวของพัดลมตัวนี้นะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้แบบนี้นะครับ เออ มันก็จะดูแบบคมๆลงมานะครับ มันก็จะดูสวยงามอยู่นะ สวยงามอยู่นะครับ แล้วก็มาเป็นใบพัดนะครับ นี่ แล้วเราก็จะสั่งหมุนมันได้นะครับ นี่เห็นไหมอ่า เออ เนี่ยเรา test ได้นะครับว่าอะไรใส่แล้วหมุนได้บ้างนะครับ แต่ถ้าสวยๆก็คือเราอยากได้เป็นแกนเล็กๆใช่ไหมเราจะเอาใส่บล็อกเป็นบล็อกเล็กๆแบบนี้นะครับ บล็อกกิ่งไม้อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันหมุนไม่ได้นะครับ เห็นไหมบล็อกกิ่งไม้จะหมุนไม่ได้นะครับ อืม ส่วนใหญ่คือมันจะต้องเป็นบล็อกเต็มๆอ่ะ บล็อกเต็มๆถึงจะหมุนได้นะ อ่า บล็อกหินแบบนี้นะครับ บล็อกหินหนึ่งส่วนสี่นะครับ เห็นไหมมันก็จะหมุนไม่ได้นะครับ ไอ้พวกที่เป็นบล็อกไม่เต็มอ่ะจะหมุนไม่ค่อยได้ อ่า บล็อก half stack นะครับ บล็อก half stack เห็นไหมหมุนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสี่ส่วนสี่นะครับ ก็คือทำให้มันกลายเป็นเต็มบล็อกอ่ะ มันก็จะยังหมุนไม่ได้นะครับเออคือถ้าเป็น half stack เอามาวางต่อให้วางไปเต็มบล็อกก็ยังหมุนไม่ได้นะก็ยังหมุนไม่ได้ต้องใช้เป็นบล็อกเต็มอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ไม่มีบล็อกอื่นแล้วนะบล็อกที่จะดูแบบเรียวๆแล้วเป็นแกนได้จริงๆก็มีแค่บล็อกต้นไม้นี่แหละนะครับทุกคนครับเออก็ที่ดูแบบ ดูดีที่สุดนะครับดูดีที่สุด เนี่ย ทำเป็นแกนต้นไม้ออกมาแบบเนี้ยก็จะหมุนได้สวยงามที่สุดแล้วครับอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะทุกคนนะสำหรับการใช้งานมอเตอร์นะครับนี่มีพัดลมหมุนนะครับมีโคมไฟระย้าหมุนนะครับแล้วก็มีตัวของตุ๊กตาหิมะหมุนนะครับเออถ้าใครอยากประดับบ้านด้วยของที่หมุนๆแบบนี้นะครับการใช้มอเตอร์นะเออเราก็มีเทคนิคให้แล้วนะครับอันดับแรกเลยคือวางห่างๆนะครับวางห่างๆอย่าชิดผนังนะครับอย่าโดนอะไรนะครับแบบนี้เนาะเออวางแกนออกมาให้ห่างจากผนังข้างบนหนึ่งช่องแบบนี้นะครับจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะครับอย่าไปวางแล้วก็เป็น half stack ชิดข้างบนนะครับมันมีโอกาสช็อตสูงมากนะเออหรืออย่างที่สองนะครับเราเอาบล็อกนะครับวางเป็นแกนไว้ซ่อนไว้ตรงเพดานนะครับทุกคนครับแต่ว่าเราล้อมรอบมันด้วยบล็อกธรรมชาตินะครับเพราะว่าตัว มอเตอร์นะครับใบพัดจะไม่สามารถติดกับบล็อกธรรมชาติได้นะครับมันสามารถใช้ป้องกันการช็อตได้นะแล้วก็เอาบล็อกธรรมชาตินะครับวางล้อมรอบมันไว้แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันชิดกับผนังหรือว่าเพดานได้นะครับ กับ อย่างที่สามก็คือวางห่างไปเลยอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ง่ายๆนะครับเออถึงแม้จะซ่อนไว้ใต้พื้นนะครับก็ถ้าวางห่างแล้วไม่ชิดกับอะไรก็ปลอดภัยได้นะหรือไม่ก็จะทำผนังนะครับให้กลายเป็นบล็อกธรรมชาติไปเลยก็ได้นะทุกคนนะถ้าเราอยากจะเอาตุ๊กตาหิมะไปวางชิดผนังนะครับเราก็ต้องทำผนังให้กลายเป็นบล็อกธรรมชาติไปเลยนะครับเออก็คือเอาหินมาวางอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ช็อตและดูดติดนะครับเหมือนเวลาเราทำลิฟต์นั่นแหละนะทุกคนนะง่ายๆเลยโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ